จะเป็นยังไงถ้าโลกเรา มันมีความชั่วความเลวมากกว่าความดี จะทำยังไงให้โลกนี้ มีการให้ด้วยใจมากกว่าแย่งชิง
ก่อนจะไปฟังเรื่องของวันนี้ ผมขอเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้ผมคนละ1ไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม เรื่องที่ผมจะเล่าต่อจากนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในภาคกลาง เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้ตอน5 ทุ่ม เรื่องเกี่ยวกับพี่ๆสายฟู้ดทั้งหลายที่ขับรถส่งอาหาร จริงๆแอดมินได้เล่าไปหลายเรื่องแล้ว แต่วันนี้จะเป็นเรื่องของพี่ที่ขับรถส่งอาหาร เริ่มจากเมื่อวาน พี่คนที่ส่งเรื่องเข้ามา ชื่อว่าพี่วิทย์ ตอนนั้นพี่วิทย์ก็ขับรถส่งอาหารปกติ จู่ๆก็มีออเดอร์หนึ่งเด้งเข้ามา พี่วิทย์ก็กดรับออเดอร์แล้วไปรับอาหาร ออเดอร์นี้ลูกค้าจ่ายเป็นผ่านบัตรเครดิต คือพี่วิทย์เขามีหน้าที่ไปรับ แล้วก็ไปส่ง โดยไม่ต้องจ่ายเงินให้กับร้านค้า แล้วก็ไม่ต้องเก็บเงินจากลูกค้า ถือว่าเป็นงานที่ง่ายมากเลยครับ ปกติแล้วพี่วิทย์ก็ขับรถเวลากลางคืนตลอด ไม่เคยมีปัญหาอะไร แล้วก็ไม่เคยพบเจอกับเหตุการณ์อะไรด้วย แต่วันนี้ไม่เหมือนทุกครั้ง เพราะเส้นทางที่พี่วิทย์เขาต้องไปส่งอาหารนั้น มันค่อนข้างจะเปลี่ยวมาก ไม่มีไฟข้างทาง แล้วก็เป็นป่า บรรยากาศตอนนั้นมันน่ากลัวแบบบอกไม่ถูก พี่วิทย์ก็ขี่รถไปถึงที่หมุด พอไปถึงที่หมุด พี่วิทย์เขาไม่เห็นบ้านคน ตอนนั้นพี่วิทย์เขาก็รู้สึกแปลกใจ ไม่แน่ใจว่าลูกค้าเขาปักหมุดผิด หรือว่า GPS พามามั่วกันแน่ พี่วิทย์เขาก็ไม่อยากจอดรถอยู่ตรงที่มืดๆ โดยข้างทางเขานั้นมีแต่ป่า มีแต่เสียงจิ้งหรีดร้อง เขารีบโทรหาลูกค้าทันที ขณะที่เขาโทรหาลูกค้านั้น จู่ๆลูกค้าก็รับ ตอนนั้นห่างตาของพี่วิทย์เห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ ตอนนั้นพี่วิทย์ก็ไม่ได้สนใจ เนื่องจากกำลังคุยกับลูกค้าอยู่ แต่พี่วิทย์แค่รู้สึกแปลกใจเล็กๆ ว่าทำไมตรงที่มืดๆแบบนี้ถึงมีคนอยู่ ทั้งๆที่มันก็ไม่มีบ้านคนเลย แม้แต่หลังเดียวครับ พอลูกค้ารับสาย พี่วิทย์เขาก็ถามต่อไปว่า ลูกค้าจะให้ส่งของอยู่ตรงไหนครับ เนื่องจากตรงที่เขาอยู่นั้น มันไม่มีบ้านคนเลย มันมีแต่ป่า พี่วิทย์เขาก็สงสัยว่าลูกค้าปักหมุดผิดหรือเปล่า ลูกค้าบอกว่าเขาไม่ได้ปักหมุดผิด แต่เขาจะให้ส่งตรงนั้นจริงๆ ลูกค้าตอบกลับมาว่า พี่วางอยู่ตรงนั้นแหละ หนูรบกวนพี่ช่วยเรียกแฟนหนูให้เขามากินข้าวด้วยได้ไหม เพราะว่าแฟนหนูเขาเพิ่งประสบอุบัติเหตุรถคว่ำตายเมื่อไม่กี่วันมานี้เอง ใต้ต้นไม้ที่หนูปักหมุดไว้นั่นแหละ พอได้ยินแบบนั้นพี่วิทย์ถึงกับช็อกเลย พี่วิทย์รีบวางข้าวลง แล้วก็ขี่รถออกมา ตอนนั้นหางตาของพี่วิทย์ได้หันไปมองตรงกระจก แล้วก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังนั่งกินข้าวอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนั้น ตอนนั้นสติพี่วิทย์ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้วครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่เรื่องแต่ง เพราะว่าตัวพี่วิทย์เขาได้โพสต์เรื่องนี้ลงในกลุ่มของคนขับรถส่งอาหารด้วยแหละครับ เชื่อว่าพี่ๆที่ขับรถสายฟู้ดทั้งหลาย บางคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาก็เป็นไปได้เหมือนกัน ขอขอบคุณเรื่องเล่าจากพี่วิทย์จากทางภาคกลาง จากหนุ่มขับรถส่งอาหารสายฟู้ดครับผม
ว่าความเป็นจริงบนโลกนี้ มีทั้งสีขาวสีดำปะปนกันไป แต่ควรจะทำกันอย่าง